เอาเอาไม้มาดิเอาไม้เอาไม้มึงนึงนะค้าขาตั้งเออ ใส่ใจเก่ง ใส่ใจเว้ย เออ ฮะ โอ้โห โอ้ เป็นไงครับ โอเคไหม สวีสวัสดีใช่ปะ นี่ อันนี้ถุงข้าวกับอันอันนี้โตเกือบถุงใส่เกือบตัวอันนี้เกือบใส่นี่ไว้ก่อนถือเมื่อเด้อเราจะถือเมื่อ เออเอ้ย เล่นหนังได้จังไงเล่นหนังน้ำกันเด้อ แพ็กมือ <laughs> มือมือหนึ่งนี่จะขายได้จักบาทครับคุณยาย มือหนึ่งนี่เบิดมือคักๆนี่ขายทั้งเบิดนี่จักบาทครับ มันบอกคือจังมือนี่ประมาณถ้าขายเบิดนี่ได้จักบาทครับ ห้าสิบพวง ห้าสิบพวงกับประมาณสองพัน
พันหนึ่งครับ
เอาพันหนึ่งบ่
ผม
เออ
เย่
เอา แต่ว่า อันนี้อันนี้ค่อยให้ค่าแรงแต่ว่า เขาสิไปขายน้ำกันอยู่นี่กัน ขายน้ำกันแล้วรู้ว่าเขาขายคู่กันเพราะเขาจะเล่นหนังคู่กันได้ยังไง เออไปจอดรถไว้ไปขายของ
เออเป็นดาราเนี่ยน่ะ
ไปจอดรถไปก่อนทำ
ตกลงใครเป็นดารานี่
มีท่ากันไปขายพวงมาลัยแต่ว่าตกลงกันแล้วว่าเดี๋ยวนั้น นี่กันรอบ เอออ่ะ อันนี้เกือบตัว
มาเลยถ่ายรูปนะ
ฮะเดี๋ยวฝากได้
ไปถ่ายไอ้กล้องแล้วสิลง
ผมจะขายนะเหมือนกัน ไปขายฟังคุณ เออ
ช่วงนี้งานไม่ค่อยมี
ขาดมีขายพวงมาลัยกับเติ้ลนี่แหละ เอ๊ะแซงไหนวะ
แซงละ
เติ้ล
แซงหลังอันนี้ อ้อมใส่แขนอ้อมอันนี้เออ อันละถูกต้อง
ต้องอาศัยเติ้ลนี่ละ
ไป
เออ
งานไม่ค่อยมีเด้อ
ไปเติ้ลเอา
ไป มื่อนี้เป็นอาชีพใหม่ครับ
ครับ
ตรงนี้ยี่สิบบาท
พวกยี่สิบบาทผมครับไปตามฟากเติ้ล ไปไป
เอา
แล้วแล้วแล้ว เฮ้ยคือเก่าเลยวะ ไหน อ่ะ ดูที่ตรงไหนไอ้ต้องไปดูบ่ะ คือได้เลย ผมมาขายพวกอะไรครับผมหาทุนการศึกษาให้เจ้าของผมครับผม
ค่ะถือได้อยู่ค่ะ
สวัสดีครับ หาเงินเลี้ยงลูกครับ
อ๋อขอบคุณการค่ะสักบาทค่ะ
สามบาทครับผม ขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยครับเดินทางปลอดภัยครับ ครับ ไอ้พวงมาลัยครับ พวงมาลัยครับ ไอ้ครับพวงมาลัยครับผม พวงมาลัยครับ กี่บาทครับ <laughs> อะไรครับ <laughs> ขายได้กันละไอ้ได้ยี่สิบบาท
พี่ขอถามพี่ไหม
ถามอยู่เราถามไหมว่าไอ้เป็นดาราบ่ แบกมือสวัสดีครับมาไว้ครับผม
เลย
เก้าบาทครับผมอ่ะขอยิงชุบใครชนะคนนั้นได้ขาย เออตัวได้ขาย ครับ ขอบคุณหลายๆครับผม โอ้ยนี่ดูปลายครับนี่แหละนี่แหละซุ้มกระโปรงหมาที่ไอ้บ้านนั่นแหละ นี่แหละเงินมาจากเขานี่แหละขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณแฟนคลับของน้องๆด้วยนะครับที่
แล้วได้เจอแน่นอน
เอาเจ้าเจ้าซื้อเรามาดิ
ซื้อแล้ว
สุดยอด ไปเขียวครับไปเขียว หมดแล้วหมดแล้วครับครับ
ไป
นะ รอบนึง ครับรอบนึงได้จักบาทเนี่ยครับ เดี๋ยวรอบนึงที่บาทครับสุดยอดเลยนะ เดี๋ยวไปเรียนหนังน้ำให้ เดี๋ยวเราหาเงินต่อยายกันเนาะ เฮ้ยว่า เราเป็นดาราด้วยกันแล้ววันนี้
นี่แต่คนมองพี่
นะ
ดูคนก็นั่งพักก็บอกพี่
สวัสดีครับ
โอ้คนมองพี่
เฮ้ย ทำงานกับพี่จะคนมองเต้นแบบนี้ เต้นมากอยู่บ่เนี่ยเกือบ
อยู่ครับ
เก็บบ่
บ้านพี่
อ่ะที่เป็นคนเกิด ได้อยู่ ขนาดนี้เมื่อเร็วนะจังหน่อยเด้อ แต่ว่าเต้นเป็นเป็นเด็กดีเป็นละดีแล้วเป็นหน้าที่ของเขา ทำงานสุจริต นะยี่สิบบาท แพ็คมือ อะไรมาครับ อะไรมาเลย
ทำทำแบบนี้ไหวไม่ได้ เขาไม่ไหวถ้าไหวนี่รถยางแตก
อ๋อป่ะ
อันไม่แน่ก็รถต่ำเสา
ไปกลับบ้านเดี๋ยวเดินทางรถรถไปก่อน มาแล้วนะครับ นะ ยอด สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาแล้วยี่สิบบาทครับเป๋ายิงชุบคุณชนะคุณได้ขาย
เท่าไหร่ ร้อย
เอาเอาจากกันครับผม
ยี่สิบบาทเดียว
เอายี่สิบบาทครับเอายี่สิบบาทครับ อันนี้อันนี้ครับ
รถหัวก็เห็นหนาจริงมา
ครับบักลาทอดแปดสิบลูก
เออ
เนี่ย
แปดสิบบาทไม่จะไปเอา ปะโถขายดีเถอะ
เออ
เอ้ย
ขายดีเป็นเทน้ำเททาได้ปะ
ได้ ได้ดารามาขายซอยตัวเนี่ยแม่นวะ
อ่ะตอนเพิ่นอ่ะลูก ไปไปต่อขอบคุณครับ
ป้าอยากได้อันอันนี้ไหมได้อันนี้ไหม เอาเชื่อเลย
อะไรครับอะไรครับ
เพื่อนเพื่อนผู้สาวมาซื้อบัตรทำน้อย
ไป เดี๋ยวเดี๋ยวฮะคุณอ่ะคุณสาวมาซื้อหน่อยนะ
มาเป่ายิงฉุบ
เป่ายิงชุบเป่ายิงชุบ
เออ
แค่เล็กหน่อยอ่ะ ได้ก็อีกแล้ว
อันนี้ดีละ
อะไรบ้างครับ อะไรบ้างครับอะไรบ้างครับ อะไรบ้างครับ